โครงการศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของจังหวัดเชียงราย เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม ซึ่งจะช่วยเชื่อมโยงโครงข่ายการขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ของประเทศ รองรับการขนส่งสินค้าบนเส้นทาง R3A ซึ่งเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญครับ
กรมการขนส่งทางบกเดินหน้าลงทุนพัฒนาสถานีขนส่งสินค้า หรือ Truck Terminal ในจังหวัดพื้นที่มีศักยภาพ เพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐาน รองรับการขนส่งสินค้า และกิจกรรมทางด้านโลจิสติกส์สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายของรัฐบาล ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยมีโครงการศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของ จังหวัดเชียงราย เป็นหนึ่งในโครงการนำร่อง โดยโครงการตั้งอยู่ในพื้นที่พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตำบลเวียงอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายทำหน้าที่รองรับและอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าบนเส้นทางยุทธศาสตร์สาย R3A เชื่อมต่อการขนส่งระหว่างไทย สปป.ลาว และสาธารณรัฐประชาชนจีน ผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 ซึ่งมีปริมาณการขนส่งสินค้าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังรองรับการเชื่อมต่อ และเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งกับระบบราง ผ่านแนวรถไฟทางคู่สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของในอนาคต ปัจจุบันกรมการขนส่งทางบกได้ดำเนินการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกในระยะที่ 1 แล้วเสร็จ และเตรียมเปิดให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าที่สนใจเช่าใช้พื้นที่ต่างๆ ภายในโครงการ อาทิชานชาลาขนถ่ายสินค้า และคลังสินค้า ภายในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งจะทำให้อำเภอเชียงของเป็นโลจิสติกฮับที่สำคัญของภาคเหนือ นำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพ และลดต้นทุนการขนส่งสินค้าของผู้ประกอบการ และในภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ
โครงการศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของจังหวัดเชียงราย จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษของรัฐบาล
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม